มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มารีเปิดใจครั้งแรกหลังเลิกกันนภัทรนะคะ หลังจากที่นักร้องหนุ่มกันนภัทรอินใจเอื้อออกมาเปิดใจ หลังเลิกลากับหวานใจมารีเบรินเนอร์นะคะ พร้อมยอมรับผิดแล้วก็โทษที่ตัวเองยังสู้ไม่พอ ล่าสุดนะคะ เมื่อได้เจอหน้ามารีในงานบวงสรวงละครเลดี้บานฉ่ำที่เจ้าตัวได้เปิดใจนะคะว่า อยากพูดอะไรในมุมของเราเองหลังจากที่กันออกมาให้สัมภาษณ์ ถ้าฝั่งของเราเป็นความสัมพันธ์ที่เราเต็มที่แล้ว และเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว พร้อมทั้งถอนหายใจ หลังจากที่ฟังคำสัมภาษณ์ของกันแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง มารีบอกว่าก็โอเคตามนั้นค่ะ เขาบอกว่าความผิดอยู่ที่เขา ที่เขาบอกว่าเขาสู้ไม่พอ สู้ไม่พอ สู้เรื่องอะไรคะ อืม ความรักมันก็ต้องสู้ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่ว่าปัจจัยรอบตัวของแต่ละคนนั้น หรือว่าเงื่อนไขของชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ คือมันไม่สำคัญหรอกว่าเหตุผลคืออะไร แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าคนสองคน แต่ว่าถ้าใครคนหนึ่งนะคะ ไปต่อไม่ไหวหรือว่าทั้งคู่ไม่พร้อมที่จะสู้ต่อไปให้สุด มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ซึ่งมารีบอกว่าก็เห็นความพยายามของเขา ถ้าไม่ได้รักกันมากก็คงไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรมาก แต่เชื่อว่ามันเป็นชีวิตแหละ ก็สมหวังมีผิดหวังบ้าง ในเมื่อรักกันมากแล้วอะไรคือจุดที่เราไปต่อไม่ไหว มันยื้อไม่ไหวแล้ว หนูคิดว่านอกเหนือความรักมันก็มีความรู้สึกอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ที่ผ่านมาเราเคยพูดคุยเรื่องนี้กันบ้างไหม ที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งนอกตัวนอกจากความรักของเรา ก็คุยค่ะ มันก็เป็น คือมันยากเหมือนกัน ที่กว่าจะมาถึงจุดนี้ค่ะ หลักๆคือการไม่เข้าใจกันหรือเปล่า ถ้าตอบในมุมของหนูนะคะ หนูมองว่าก็เข้าใจกันนะคะ แต่ว่ามันก็มีเหตุผลที่ไม่สามารถยอมกันได้ในบางเรื่องค่ะ เราเองจับมือคุยกันแล้วใช่ไหมว่าเราจะสู้หรือว่าไม่สู้ คือหนูสู้มาตั้งแต่แรกนะคะ เต็มที่มาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ แต่ถึงวันหนึ่งมันก็มีคนหนึ่งที่สู้กว่าหรือว่าสามารถสู้กว่าได้ ด้วยสถานการณ์ของตัวเองค่ะ ซึ่งมารีสู้กว่า มารีเองเสียงสั่นบอกว่าไม่รู้ค่ะ เขาก็เต็มที่แหละ เต็มที่ที่สุดของเขา แล้วเรารู้สึกเสียใจมากไหม ซึ่งมารีเองก็กลั้นน้ำตานะคะ พร้อมตอบว่า ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะ จริงๆก็ดีขึ้นแล้ว แต่รู้สึกแค่ตื่นเต้นค่ะ วันนั้นใครเป็นคนตัดสินใจพูดคำว่าจบกัน มารีเองตอบว่าไม่สำคัญหรอกค่ะ จริงๆแล้วก็ยอมรับว่า โอเค มันก็เป็นแบบนี้แหละ ทำใจค่ะ วันนี้ move on แล้วใช่ไหม ก็เท่าที่ทำได้ค่ะ เกี่ยวกับข่าวรักๆเลิกๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไหม สำหรับหนูไม่เกี่ยวนะคะ คือหนูรักก็คือรัก สู้ก็คือสู้ ตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายหนูก็แบบ เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ เรื่องบุคคลที่สามไม่มีเกี่ยวข้องจริงๆใช่ไหม รวมถึงเรื่องครอบครัวด้วยนะ ถ้ามือที่สามผู้หญิงคนอื่นไม่มีแน่นอนค่ะ เราเชื่อว่าระหว่างที่คบกันกับเรานั้น เขาทำตัวดีมากค่ะ คือแบบไม่มีใครผิดใครถูกหรอกค่ะ แต่แค่ว่าคนเราโตมาไม่เหมือนกันนะคะ ความคิดมุมมอง ความรับผิดชอบ ที่ต้องดูแลก็ไม่เหมือนกันค่ะ พื้นฐานครอบครัวต่างกันเลยทำให้มุมมองความคิดต่างกัน เลยทำให้ไปต่อไม่ได้ใช่ไหม คืออย่างที่บอกนะคะ มันไม่สำคัญว่าเหตุผลคืออะไร แต่แค่สุดท้ายถ้าเราสลับกัน เราอาจจะเป็นแบบที่เราเป็นอยู่ก็ได้ มันก็คือวิธีการเติบโตของแต่ละคนค่ะ ซึ่งมุมมองชีวิตหน้าที่หรือว่าความต้องการของแต่ละคนเป้าหมายชีวิต จุดนี้ไม่ตรงกัน ก็เลยทำให้เหมือนเอาชนะทุกอย่างไม่ได้ค่ะ คุยกันยากไหม กว่าที่จะตัดสินใจจบกันได้ ก็ไม่ยากนะคะ กระทันหันอยู่ move on ไปได้ไกลหรือยัง บางวันก็เหมือนดีค่ะ บางวันก็หาอะไรทำไปเรื่อยๆ ตั้งใจทำงาน หากิจกรรมทำ ออกกำลังกาย รักครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบทเรียนของชีวิตเราไหม ซึ่งน้องมารีเองก็นิ่งไปสักพักนะคะ แล้วก็บอกว่าเราเองมองว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่แย่หรือว่าบทเรียนที่โห ต้องแบบแค่รู้สึกว่าในส่วนที่เราทุ่มเท การทุ่มเทของเรามันมากเกินไปเร็วไป มันก็ทำให้เราต้องเปลี่ยนวิธีการรักของตัวเองด้วยในอนาคตค่ะ และเมื่อนักข่าวนะคะถามว่ารักครั้งนี้เจ็บที่สุดในชีวิตหรือเปล่า มารีเองบอกว่ามันวัดกันไม่ได้หรอกค่ะ ผิดหวังกับความรักครั้งนี้ไหม เพราะว่าดูเหมือนทุ่มเทมากก็คาดหวังมากกว่าค่ะ ก็ผิดหวังมากถ้าย้อนกลับไปจะเลือกกันหรือเปล่า ถ้าเป็นณจุดนั้นนะคะคงเลือกค่ะ ณจุดนั้นเองมันมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้เราเองต้องเลือก ไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาทุกอย่างมันมีเหตุผล ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นค่ะ ความรักครั้งนี้สอนอะไรเราบ้าง ก็สอนให้อย่ารีบร้อนค่ะ อยากพูดอะไรกับคนที่คอยให้กำลังใจเรา มารีเองเสียงสั่นพร้อมกับบอกว่าขอขอบคุณที่คอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆ ก็ move on ไปพร้อมกัน ก็ปล่อยวางเรื่องนี้ไปเถอะ อยากพูดอะไรถึงพี่กันไหม ไม่พูดดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ